เทคนิคการรู้อนาคต แบบที่ไม่ต้องพึ่งหมอดู ครูพิกุลจะมาสอนฟรีนะคะ ในคลิปนี้ ครูอยากจะบอกว่า ปัจจุบันเนี้ยที่ชีวิตของคุณมีเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องราวอะไรกำลังดำเนินอยู่เนี่ย มันเป็นฉากละครชีวิตของคุณ ที่คุณเป็นคนสร้างมันเองมาในอดีต คุณเคยคิดเคยจินตนาการไว้ ตอนนี้มันกำลังดำเนินเรื่องหรือเล่นละครชีวิตของคุณอยู่ แล้วอนาคตของคุณ คุณอยากให้ชีวิตคุณเป็นยังไง คุณเท่านั้นค่ะ ที่จะเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง สร้างจากอะไรหรอครู เราทุกคนนะคะ สร้างโลกมายาหรือว่าสร้างโลกจับต้องได้ของตัวเองนะคะ อธิบายเป็นวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าพูดลอยๆ มีหลักฐานยืนยันนะคะ พิสูจน์ได้ เราสร้างอนาคตได้จากความคิดและจินตนาการ คุณอยากเห็นอยากได้อยากให้อะไรมันเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ คุณก็สร้างเอาในปัจจุบัน แล้วในอนาคตมันก็จะดำเนินเรื่องหรือเกิดขึ้นนะคะ สนใจเทคนิคเคล็ดลับเพิ่มเติมนะคะ ทักแชทแอดไลน์มาหาครูได้นะคะ ครูมีความรู้มีเทคนิค